เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับกฎหมาย แต่เกี่ยวกับหัวใจฉันชื่นภาสุวรรณรัตน์ตำรวจสืบสวนในกรุงเทพตลอดหลายปีในหน้าที่ฉันเห็นอะไรมามาก แต่มีครั้งหนึ่งที่โชคชะตานำพาฉันเผชิญหน้ากับคำขอที่ทลายกรอบของกฎเกณฑ์ในห้องขังเย็นเยียบชายหนุ่มที่มีแววตาเต็มไปด้วยความหวังพูดว่า ก่อนตายผมมีเพียงความปรารถนาเดียว คำพูดนั้นเปลี่ยนทุกอย่างฉันไม่รู้เลยว่าการเลือกระหว่างหน้าที่กับความรู้สึกจะกลายเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดในชีวิตค่ำคืนในกรุงเทพค่อยๆมืดลงแสงส้มจากโคมไฟถนนสะท้อนบนผิวน้ำในแอ่งเล็กๆบนถนนแคบๆในย่านเก่าฉันเดินกลับบ้านหลังเลิกงานแต่ความคิดยังวงเวียนอยู่ที่ชายคนหนึ่งธนาพิทักษ์เกียรติผู้ต้องหาคดีประหลาดที่เต็มไปด้วยคำถามแววตาของเขาเหมือนเปลวไฟเงียบที่ตามติดฉันแม้นอกสถานีตำรวจที่บ้านคุณยายจันรอฉันอยู่เธอต้อนรับด้วยน้ำชาหอมกรุ่น และรอยยิ้มเงียบสงบในผมหงอก และรอยย่นบนใบหน้าฉันเห็นปัญญาแห่งวัยแต่คืนนั้นคำพูดของเธอ เต็มไปด้วยความกังวล นภาหัวใจของผู้หญิงไม่ควรเป็นของเล่นของกฎหมายจงระวังตัวฉันยิ้มแต่ภายในรู้ดีว่านี่คือคำเตือนเกี่ยวกับธนาในบ้านอบอุ่น แต่ใจฉันเย็นเยียบราวพายุฉันนึกถึงห้องขังของเขาผนังสีเทากลิ่นอับชื้น และเขาสูงใหญ่ไหล่กว้างผมดำตกลงมาปรกหน้าผากเสียงของเขาไร้ความกลัวมีเพียงความสงบแปลกประหลาด ผมไม่ขออิสรภาพขอแค่คืนเดียวเหมือนสามีภรรยาคำพูดนั้นร้อนรุ่มไม่ใช่ในฐานะผู้หญิงแต่ในฐานะตำรวจที่คุ้นชินกับความชัดเจนและระเบียบเช้าวันต่อมาที่สถานีฉันได้รับแฟ้มคดีของเขาเอกสารดูแห้งแล้งคำร้องจากหญิงชื่ออรัญญาสุขสวัสดิ์ข้อหาทำลายเกียรติครอบครัวไม่มีพยานไม่มีหลักฐานชัดเจนมีเพียงถ้อยคำเต็มไปด้วยความเจ็บปวดฉันปิดแฟ้มรู้ว่า ความจริงซ่อนลึกกว่านั้น เพื่อนร่วมงานชมพู่จันเจริญเห็นฉันลังเลก็ยิ้มเยาะอะไรล่ะคดีนี้มีเงื่อนงำอีกแล้วเหรอธนานี่ไม่ธรรมดานะระวังอย่าติดใจแววตาเขา ฉันโบกมือไล่แต่หัวใจเต้นแรงขึ้น การสืบสวนรออยู่ข้างหน้าแต่ลึกๆฉันรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่คดีเช้าวันนั้นอากาศเย็น และมีหมอกกรุงเทพดูหม่นหมองราวกับกระตุ้นความกังวลฉันเดินเข้าสถานีปรับเครื่องแบบให้เรียบร้อยแล้วมุ่งตรงไปที่ห้องขังประตูเหล็กกลิ่นโลหะเสียงฝีเท้าสะท้อนทุกอย่างเคยทำให้ฉันรู้สึกเข้มแข็ง แต่เช้านั้นมันเจือด้วยความสั่นไหวธนานั่งอยู่บนม้านั่งก้มหน้าเสื้อผ้าสีเทาดูกับแคบที่ไหล่กว้างเมื่อเขเงยหน้าแววตานั้นเหมือนแทงทะลุใจไม่ใช่แค่มองตำรวจแต่เหมือนมองเข้าไปในจิตวิญญาณพิทักษ์เกียรติฉันพูดด้วยน้ำเสียงเข้มคุณต้องอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นเขายิ้มเล็กน้อยนภาสุวรรณรัตน์ผมไม่มีคำแก้ตัวมีแต่คำขอเขาเอนตัวเข้าใกล้ลูกกรง ก่อนตายผมอยากสัมผัสสิ่งที่โชคชะตาไม่เคยให้ฉันชะงักเสียงเขาสงบแต่ทรงพลังจนไม่อาจเมิน กฎหมายไม่รู้จักความปรารถนาแบบนี้ฉันตอบเย็นชาเขามองจนลมหายใจฉันสะดุดในแววตานั้นไม่มีตัณหามีเพียงความโหยหาและความอบอุ่นแปลกประหลาดฉันหันหลังเดินออกก่อนที่เขาจะทรยศด้วยความสั่นกลับถึงห้องทำงานฉันเปิดแฟ้มชื่ออรัญญาสุขสวัสดิ์เด่นชัดหญิงวัยกลางคนร้องทุกเรื่องเกียรติยศรายละเอียดไม่มีฉันตัดสินใจไปหาเธอด้วยตัวเองลานบ้านของอรัญญาเต็มไปด้วยความชื้นและเสียงเด็กๆเล่นกันประตูไม้ดังเอียดเธอปรากฏตัวผมดำตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า มาเรื่องธนาเหรอเธอถามโดยไม่สบตาใช่ ฉันต้องการรายละเอียดฉันพูดนุ่มนวลอรัญญาร้องให้มือตกวูบเขาเขาทำลายชีวิตฉันฉันไม่อยากพูดอะไรขอให้ลงโทษเขา คำพูดเหมือนท่องจำไม่มีความโกรธมีแต่ความเจ็บปวดแต่เจ็บปวดจากอะไรฉันเดินออกมารู้สึกว่างเปล่าไม่ไกลจากนั้นฉันไปหาเพื่อนเก่าของธนาสมชายรัตนชัยเจ้าของร้านผ้าชายร่างกำยำต้อนรับฉันด้วยความเคารพธนาเขาถอนหายใจ นภาเขาไม่ใช่อาชญากรหัวใจเขาบริสุทธิ์แต่มีบาดแผลเก่าบาดแผลอะไร ฉันเอนตัวเข้าใกล้สมชายเงียบไปครู่แล้วพูดเบาๆหลายปีก่อนธนากับอรัญญามั่นกันทุกอย่างพร้อมสำหรับงานแต่งแหวนก็ซื้อแล้ว แต่จู่ๆเธอก็ปฏิเสธ โดยไม่มีเหตุผลแล้วแต่งงานกับวรพลสุขสวัสดิ์ชายขี้หึงและแข็งกร้าวตั้งแต่นั้นธนาก็เหมือนสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเอง ฉันรู้สึกเหมือนถูกแทงคุณคิดว่าวรพลอาจบังคับให้อรัญญาร้องทุกข์ สมชายกำหมัดผมแน่ใจเขาเกลียดธนามาตลอดกลับไปที่สถานีภาพของธนากับอรัญญาที่เคยจะผูกชะตาด้วยกันยังติดอยู่ในใจคำร้องนี้ เหมือนสะท้อนความเจ็บปวดเก่าไม่ใช่อาชญากรรมค่ำนั้นฉันกลับไปที่ห้องขังธนาเงยหน้าแววตาเป็นประกายเจอคำตอบหรือยัง เขาถามฉันเจอแต่คำถามฉันตอบทำไมคุณเงียบทำไมไม่ปกป้องตัวเอง เขามองตรงมาเพราะผมไม่ต้องการคำแก้ตัวผมต้องการแค่ให้คุณได้ยินคำขอหัวใจฉันเหมือนติดไฟฉันเป็นตำรวจที่ถูกฝึกให้เย็นชาแต่ข้างเขากฎของฉันพังทลาย คืนนั้นที่บ้านคุณยายจันเทน้ำชาเงียบเงียบมือเหี่ยวย่นของเธอสั่นเล็กน้อยบอกยายสิฉันกระซิบถ้าหน้าที่กับหัวใจเดินคนละทางต้องทำยังไง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างที่แสงไฟค่อยๆมอดหัวใจมักเลือกทางยากแต่ถ้าเดินตามกฎหมายอย่างเดียวอาจสูญเสียตัวเองฉันไม่ตอบแต่ในอกมีพายุวันพิจารณาคดีมาถึงเร็วเกินไปห้องพิจารณากว้างขวางเพดานสูงเสียงทุกอย่างสะท้อนก้องผนังหนักกลิ่นไม้เก่า และเสียงกระซิบของผู้คนบีบอัด ธนานั่งที่ม้านั่งจำเลยใบหน้าสงบแต่แววตาราวกับมีทั้งชีวิตอรัญญานั่งตรงข้าม ผ้าคลุมศีรษะสีดำตาลงต่ำข้างๆเธอคือวรพลชายหน้าตาดุดันแววตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจหมัดกำแน่นแสดงความโกรธผู้พิพากษาอ่านข้อกล่าวหาด้วยน้ำเสียงแห้ง จำเลยมีอะไรจะแก้ตัว ธนายืนขึ้นเสียงนิ่ง ผมไม่เคยประสงค์ร้ายต่อใครไม่ด้วยคำพูดหรือการกระทำผมแค่มีอดีตและมันไม่ควรกลายเป็นโซ่ตรวนเสียงในห้องดังขึ้นฉันรู้สึกหัวใจเต้นเร็วเกินไปอัยการโจมตี คำพูดจำเลยว่างเปล่าคำร้องชัดเจนไม่ต้องมีพยานความผิดชัด ฉันทนไม่ไหวลุกขึ้นท่ามกลางสายตาทุกคู่ท่านผู้พิพากษาขอพูดเสียงฉันสั่นแต่พูดต่อ คดีนี้มีช่องโหว่ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานมีแต่คำพูดที่อาจถูกบงการด้วยความกลัวหรือแรงกดดัน ผู้พิพากษารีตามีหลักฐานยืนยันหรือไม่ ฉันหยิบบันทึกการสอบปากคำสมชายพบว่าอรัญญากับธนาเคยมั่นกันการยกเลิกเกิดขึ้นกระทันหันหลังวรพลสุขสวัสดิ์เข้ามาแทรกเขาคนนี้ขึ้นชื่อว่าขี้หึงและใจร้อนมีเหตุผลให้เชื่อว่าคำร้องนี้เกิดจากแรงกดดัน อรัญญาสะดุ้งวรพลหันมองเธออย่างดุผู้พิพากษาขมวดคิ้ว เลื่อนการพิจารณาฝ่ายโจทก์ต้องหาหลักฐานเพิ่มธนาถูกนำตัวกลับห้องขังแต่ก่อนประตูปิดเขาหันมองฉันวูบหนึ่ง และในแววตานั้นฉันเห็นความขอบคุณ คืนนั้นฉันไปหาอรัญญาอีกครั้งเธอเปิดประตูช้าๆดูเหนื่อยล้ามาทำไม เธอกระซิบบอกความจริงมาอรัญญาไม่มีใครต้องอยู่อย่างหวาดกลัวตลอดไปคุณรู้ว่าธนาไม่ผิด ริมฝีปากเธอสั่นน้ำตาไหลวรพลบังคับฉันเขาบอกว่าถ้าไม่ร้องทุกข์เขาจะทำลายชีวิตฉันธนาไม่เคยพูดอะไรร้ายๆเกี่ยวกับฉันคำพูดนั้นคือกุญแจฉันบันทึกคำสารภาพของเธอรู้ว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยน คืนนั้นฉันนอนไม่หลับคุณยายจันนั่งข้างๆลูบมือฉันผูกพันกับเขาแล้วใช่ไหมนภา เธอพูดนุ่มนวลมันชัดเจนแต่จำไว้ว่าถ้าคุณช่วยเขาไม่ใช่เพื่อกฎหมายแต่เพื่อหัวใจนั่นคือทางเลือกของคุณ ฉันเงียบหัวใจกับหน้าที่ต่อสู้กันวันต่อมาในศาลผู้คนแน่นขนาดวรพลนั่งกำฟันแน่นแววตาดุร้ายอรัญญาก้มหน้า แต่เมื่อผู้พิพากษาเรียกเธอยืนขึ้นและพูดว่าสามีฉันบังคับฉันธนาไม่ผิดความเงียบปกคลุมวรพลุกพรวดตะโกนแต่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเขาผู้พิพากษาประกาศ ด้วยสถานการณ์ใหม่ข้อกล่าวหาถูกยกเลิกจำเลยเป็นอิสระฉันหลับตาหายใจลึกครั้งแรกในรอบนานธนาถูกพาออกจากศาลนอกอาคารลมพัดผมเขายุ่งเหยิงเขายิ้มบางๆคุณทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นภาเขาพูดผมรู้ว่าต้องเป็นคุณ ฉันแค่ทำหน้าที่ฉันตอบแต่เสียงสั่น ไม่คุณให้ชีวิตและความหวังแก่ผมเรายืนเงียบในเสียงอึกทึกของเมืองที่นั่นเส้นได้บางๆระหว่างเรากำลังก่อตัวแต่คืนนั้นฉันได้รับจดหมาย อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอันตรายใกล้ตัวฉันกำกระดาษแน่นเรื่องนี้ยังไม่จบ หลังศาลฉันหวังว่าทุกอย่างจะจบแต่ลึกๆรู้ว่ายังมีอะไรซ่อนอยู่ธนาเป็นอิสระ แต่ไม่สมบูรณ์เขายังถูกจับตาและเงาอันตรายยังไม่จางจดหมายข่มขู่รบกวนใจฉันนั่งเหนือกองเอกสารในสถานี แต่ความคิดลอยไปหาเขาชมพู่สังเกตได้ทันที นภาคุณเปลี่ยนไปธนาคนนี้มีผลต่อคุณมากกว่าที่คิดฉันปิดแฟ้มเงียบๆเธอพูดถูกคืนนั้นฉันเจอธนาที่ห้องเยี่ยมเขาดูเหนื่อยแต่แววตายังสว่างผมหายใจได้อิสระอีกครั้งเขายิ้มทั้งหมดนี้เพราะคุณฉันมองเขานิ่ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นความจริงแต่รู้ไว้ว่ามีคนยังต้องการทำร้ายคุณเขาพยักหน้า ผมชินแล้วความอิจฉาตามผมเหมือนเงาแต่ตอนนี้ต่างออกไปเพราะผมมีคุณคำนั้นแทงใจฉันพยายามเย็นชาแต่หัวใจสั่นไหว วันต่อมาฉันไปที่ร้านผ้าของธนาร้านปิดเงียบหน้าต่างเต็มไปด้วยฝุ่นแต่ภายในยังมีกลิ่นกำมะหยี่และผ้าไหมฉันลูบม้วนผ้าเหมือนสัมผัสอดีตของเขาจู่ๆมีเสียงจากด้านหลังสวยใช่ไหม สมชายเดินออกจากเงาครั้งหนึ่งที่นี่คึกคักตอนนี้เหลือแต่ฝุ่น บอกมาสมชายใครอยากทำลายชีวิตธนา เขาขมวดคิ้วคิดว่าแค่วรพลอย่างเดียวเหรอไม่มีญาติคนอื่นอิจฉาเขาโดยเฉพาะพี่ชายลูกพี่ลูกน้องกลัวธนาจะแซงหน้าคำพูดนั้นเพิ่มปมในใจ คืนนั้นที่บ้านคุณยายจันฟังฉันเล่าเธอปรับแว่นนภาบางครั้งคนเกลียดไม่ใช่เพราะถูกทำร้ายแต่เพราะพวกเขาไม่รู้จักรักฉันเข้าใจแต่ความกังวลยิ่งทวีไม่กี่วันต่อมามีจดหมายปริศนามาถึงสถานีธนายังไม่จ่ายหนี้ถ้าไม่ถอยคุณจะเสียเขาไปตลอดกาล ชมพู่คว้ากระดาษ นี่เรื่องจริงจังนะนภาคุณตกอยู่ในอันตราย ฉันชินกับอันตรายฉันตอบแต่ภายในเย็นเยียบฉันให้ฝ่ายเทคนิคตรวจสอบจดหมายส่งจากร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ชานเมืองฉันกับชมพู่ไปที่นั่นเจ้าของร้านชายร่างท้วมในเสื้อสเวตเตอร์ปรับแว่นอย่างประหม่าใช่ มีชายหนุ่มมาสองสามครั้งส่งจดหมายสูงใส่แว่นดำเคยได้ยินเขาโทรศัพท์เอ่ยชื่ออรัญญาฉันขมวดคิ้วอรัญญาอีกแล้ว แต่เธอสารภาพในศาลแล้วนี่แปลว่ามีอะไรซ่อนอยู่อีกคืนนั้นฉันนอนไม่หลับคุณยายจันชงชาให้หลานจ๋าเธอกำลังดำดิ่งลึกเกินไปแต่บางครั้งการได้ไข่มุกต้องดำลงไปในน้ำที่มืดมิด ฉันฟัง และรู้ว่าไม่มีทางเลือกไม่นานฉันเจอธนาอีกครั้งในลานเล็กๆภายใต้การดูแลของตำรวจอากาศเย็นเฉียบ มีคนบอกฉันว่าพี่ชายคุณอาจมีส่วนฉันเริ่มรู้อะไรบ้าง เขาขมวดคิ้วพี่ชายเขาอิจฉาฉันเสมอแต่ถึงขั้นข่มขู่ เขาส่ายหน้า ผมไม่อยากเชื่อฉันเห็นความสับสนของเขาแต่รู้ว่าเบาะแสชี้ไปทางนั้น ไม่กี่วันต่อมาเราจับกลุ่มพี่ชายลูกพี่ลูกน้องของเขาวิชัยพิทักษ์เกียรติชายหนุ่มผอมแววตาประหม่าปฏิเสธทุกอย่างแต่สุดท้ายยอมรับ จดหมายเป็นของผมผมอยากให้เขาหายไปทั้งชีวิตเขาถูกมองว่าดีกว่าผมเบื่อที่จะเป็นเงา ความจริงปรากฏศาลยกเลิกการจับตาธนาเขาเป็นอิสระเต็มตัว วันที่เราเจอกันนอกสถานีเขายืนในโค้ทสีเทาถือสัมภาระเล็กๆจากนี้ล่ะ ฉันถามเขามองตรงมาจากนี้คือการใช้ชีวิตและไม่ใช่คนเดียวฉันไม่ตอบหัวใจสั่นไหวสัปดาห์ต่อมาเราเริ่มพบกันลับๆใต้ต้นมะขามในสวนสาธารณะในร้านกาแฟเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักมือเขาคว้ามือฉัน และฉันยอมให้เวลาเหมือนหยุดนิ่งแต่ข่าวลือเริ่มแพร่ในสถานีมีคนกระซิบนภาสุวรรณรัตน์สนิทเกินไปกับอดีตผู้ต้องหาคำพูดนั้นเหมือนมีคุณยายจันพูดครั้งหนึ่งความรักกับกฎหมายไม่ค่อยเดินเคียงกัน แต่เธอต้องเลือกว่าอะไรสำคัญกว่าธนาเริ่มชีวิตใหม่เขาเปิดร้านซ่อมของเก่ามือแข็งแกร่งของเขาสัมผัสสิ่งของชำรุดอย่างนุ่มนวลทำให้มันสวยงามอีกครั้งฉันมองเขา และคิดว่าเขาไม่เพียงฟื้นฟูของเก่าแต่ฟื้นฟูชีวิตฉันด้วยแต่ภัยคุกคามยังไม่จบวันหนึ่งมีคนโยนก้อนหินพร้อมจดหมายที่ร้านรักของพวกคุณคือความผิดพลาดระวังตัว ฉันกำหมัดนี่หมายความว่าการต่อสู้ยังไม่จบการพบกันลับๆของเราไม่ยาวนานข่าวลือดังขึ้นจนซ่อนไม่ได้เพื่อนร่วมงานมองด้วยความสงสัยครอบครัวเริ่มถามคืนหนึ่งคุณยายจันมองฉันด้วยสายตาจริงจัง นภาฉันเห็นว่าเขามองเธอยังไงมันไม่ใช่แค่ความขอบคุณมันคือความรักเธอพร้อมจะฝ่าฟันคำครหาและกฎหมายเพื่อเขาไหม ฉันเงียบหัวใจกับหน้าที่ปะทะกันธนาชวนฉันไปที่ร้านของเขากลิ่นไม้ลากเกอร์เก่าและการเริ่มต้นใหม่เขาโชว์กระจกเก่าในกรอบแกะสลักที่ซ่อมแล้วเห็นไหมเขาพูดมันเคยแตกสลายแต่ตอนนี้สมบูรณ์เหมือนฉันเธอช่วยประกอบฉันใหม่ ฉันมองเงาสะท้อนเราข้างกันและในแววตาฉันเห็นสิ่งที่กลัวจะยอมรับนภาเขาพูดต่อผมไม่อยากซ่อนอีกผมอยากเดินข้างคุณไม่ว่าคนจะพูดอะไรฉันรู้สึกกำแพงที่สร้างมานานพังทลายฉันเป็นตำรวจที่ยึดกฎแต่ข้างเขากฎไม่ใช่สิ่งสำคัญการคุยกับครอบครัวหนักหน่วงพ่อขมวดคิ้ว เธอเป็นตำรวจเขาเป็นอดีตผู้ต้องหาคนจะไม่เข้าใจ แม่พูดเบาๆ ทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่ถ้าหัวใจเธอเลือกเขาเราไม่มีสิทธิ์ขวางคุณยายจันยิ้ม ความรักก็เป็นกฎหมายนะหลานกฎของหัวใจเราแต่งงานกันเงียบๆไม่มีพิธีใหญ่มีเพียงคนใกล้ชิด และเพื่อนไม่กี่คนในห้องเล็กๆที่ตกแต่งด้วยดอกไม้เขาในชุดสูทเรียบง่ายฉันในชุดสีอ่อนเมื่อบาทหลวงกล่าวคำสาบานโลกทั้งใบเหมือนเงียบลงเหลือเพียงมือเขาที่จับมือฉันแน่นตอนนี้คุณคือความจริงของผมนภา เขากระซิบฉันยิ้มทั้งน้ำตาและคุณคืออนาคตของฉันแต่แม้ในวันนั้นเงาอดีตยังไม่จางมีคนทิ้งจดหมายที่ประตู รักของพวกคุณจะไม่ยั่งยืนระวังก้าวย่าง ฉันกำจดหมายแน่นวันนี้ฉันจะไม่ยอมให้ความกลัวขโมยความสุขหลายเดือนผ่านไปเราใช้ชีวิตด้วยกันทุกเช้าเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มของเขาและกลิ่นกาแฟที่เขาชงร้านของเขาคึกคักลูกค้ากลับมาฉันยังรับใช้ในหน้าที่ แต่ด้วยความรู้สึกใหม่กฎหมายยังเป็นหลัก แต่ข้างเขาฉันเรียนรู้ ที่จะฟังหัวใจบางครั้งผู้คนกระซิบเพื่อนร่วมงานมองแต่ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องเล็กเมื่อเทียบกับแววตาของเขาที่ให้ความสงบ คืนหนึ่งเรานั่งที่ม้านั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาแสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำเขาจับมือฉัน รู้ไหมผมคิดว่าชีวิตจบลงตอนที่ถูกขังแต่ที่แท้มันเพิ่งเริ่มต้น ฉันซบไหล่เขา ฉันคิดว่าหัวใจฉันถูกขังอยู่ในเครื่องแบบ และยศแต่ปรากฏว่ามันแข็งแกร่งกว่ากฎหมาย เราเงียบฟังเสียงน้ำลมพัดกลิ่นอิสรภาพมา เรื่องนี้สอนฉันถึงสิ่งสำคัญความจริงไม่ได้อยู่ในรายงานเสมอไปบางครั้งมันอยู่ในแววตาของคนที่เราพร้อมปกป้องไม่ใช่เพื่อตัวบทกฎหมาย แต่เพื่อจิตวิญญาณฉันคือนภาสุวรรณรัตน์และฉันเลือกหัวใจ